สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องสูบน้ำพร้อมปั๊มครับ Honda ตัวแท้เลยครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องสูบน้ำพร้อมปั๊มครับ Honda ตัวแท้เลยครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู บี ยี่สิบ เอ็กซ์ ที ครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ได้สองครั้งนะครับ มือสองนะครับ ตัวนี้สวยใสเลยครับ พร้อมใช้งานครับ มาพร้อมปั๊มสองนิ้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่แรงนะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ครับ สวยใสเลยครับ นะฮะ มีสเปคบอกด้วยนะฮะ ตัวนี้นะจะได้อัตราน้ำที่ หกร้อยยี่สิบ ลิตรต่อนาทีฮะ ส่งไกล สามสิบสอง เมตรครับ ดูดลึกได้ เจ็ดจุดห้า เมตรครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องดูนะฮะ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมัน ดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับ นะฮะ เสียงเงียบเลยครับ รับประกันคุณภาพครับ ตัวนี้เหมือน เหมือนได้ของใหม่เลยครับ ใสกริบเลยครับ ใช้งานสองครั้งครับ เนี่ยฮะ พร้อมชุดนะฮะ เดินเบาได้ดีนะฮะ ลองเร่งดู นะ สนใจติดต่อได้เลยนะ ตัวนี้ หกพัน บาทครับ คุ้มเลยนะฮะ หกพัน ตัวนี้พร้อมปั๊มครับ สนใจติดต่อได้เลยนะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ ในราคา หกพัน ครับ เนี่ย ฝากไว้ด้วยครับ ตู่เชียงใหม่นะฮะ เครื่องสูบน้ำ Honda ครับ